ลูกจัน จันจิรา อุ้มลูกออกสื่อหลังทิ้งตลกดัง สะบั้นรัก แต่งฟ้าแลบหลังหักอกตลกดัง ชีวิตล่าสุดลูกจัน จันจิรา อุ้มลูกชายออกสื่อ รัก10ปีมีปัญหายอมเลิกไปจดทะเบียนกับด็อกเตอร์ เชื่อว่าหากใครเป็นแฟนนางงามต้องรู้จักเธอคนนี้เป็นอย่างดีแน่ๆ อยู่ๆก็มีข่าวเซอร์ไพรส์การแต่งงานของ Miss Thailand Universe ปี 2545 ลูกจัน จันจิรา จันทร์โฉม กับแฟนหนุ่มผู้ช่วยศาสตราจารย์ นรอาจ จันกลำ ดีกรีวาทยากรชื่อดัง ผู้ควบคุมวงบางกอกซิมโฟนีออเคสตรา รวมทั้งยังเป็นอาจารย์ประจำคณะศิลปกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แต่นอกจากจะเป็นข่าวดีของคนทั้งคู่แล้ว ยังเป็นข่าวที่ทำให้หลายคนอดสงสัยไม่ได้ว่า ลูกจันเลิกรากับติ๊กกลิ่นสีตั้งแต่เมื่อไร ลูกจันกับติ๊กกลิ่นสีก่อนที่จะมาแต่งงาน พอเราว่างเราก็มีโอกาสคบหาคนใหม่ ปัจจุบันพี่ติ๊กก็ยังเป็นพี่ที่เคารพอยู่ เราจบกันด้วยดี พูดคุยกันเข้าใจ มีอะไรก็คงจะนึกถึงกัน แล้วก็ช่วยเหลือกัน จริงๆต้องบอกว่าเรารู้สึกไม่ค่อยดีตั้งแต่ตัดสินใจแยกทางกัน พอหลังจากนั้นเราก็ไม่ได้คุยกัน ไม่ได้อัปเดตว่าเขาเป็นอะไรยังไง เราโตขึ้น ความคิดความอ่านก็เปลี่ยนแปลงไป เราค้นพบว่าบางทีเราอาจจะใช้ชีวิตไม่เหมือนกัน ไลฟ์สไตล์ต่างกัน ความคิดเห็นไม่ตรงกัน เลยมีความรู้สึกว่าถ้าอย่างนั้นเราก็น่าจะเป็นเพื่อนกันดีกว่า เราต้องคุยกันอยู่แล้ว เพราะว่าอันที่หนึ่งพี่เขาก็เป็นผู้ใหญ่ เราเองก็ไม่ใช่เด็กๆแล้ว เราคุยถึงความต้องการของเราทั้งคู่ว่าเป็นยังไง ก็จบลงด้วยดี กลัวคนของเราจะเข้าใจผิดหรือเปล่า เพราะมีคนเอาประเด็นต่างๆไปโยงกัน ก็เข้าใจค่ะว่ามันเป็นเรื่องที่คนในสังคมส่วนใหญ่เขารับรู้ เขาก็เข้าใจสถานการณ์ว่าต้องมีสื่อมวลชนเข้ามาสอบถาม ซึ่งเขาก็เข้าใจ แต่ว่าตัวเขาเองที่เป็นอาจารย์ก็เลยรู้สึกว่า เพราะว่าไม่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้ เราก็บอกว่ามันเป็นไรนะ เพราะว่าเราก็ค่อนข้างที่จะชัดเจน ไม่น่าจะมีประเด็นตรงนี้เท่าไหร่ ต้องบอกเลยว่าชีวิตของเธอตอนนี้ทั้งรุ่งทั้งปังมากๆ เพราะล่าสุดเธอก็เพิ่งจะได้รับใบปริญญาขึ้นแท่นเป็นด็อกเตอร์เป็นที่เรียบร้อย งานนี้บอกเลยว่าทั้งสวยทั้งเก่ง และมีความสามารถขนาดนี้ สมกับตำแหน่งและมงกุฎที่เธอครองอย่างมากๆค่ะ อีกทั้งตอนนี้เธอคนนี้สวยขึ้นกว่าแต่ก่อนมากๆ เรียกได้ว่ายิ่งมีอายุก็ยิ่งดูสวยและมีเสน่ห์สุดๆ สมกับตำแหน่งนางงามที่สุดค่ะ